เอาหวัดดีนะครับหวัดดีสวยเก่งมากเลยเอาหวัดดีสวยเก่งมากเลย เก่งมากเลยนะคะตัวเด็กของเราหวัดดีสวยเอาหวัดดีสวย <laughs> หวัดดีเอาอะไรลูก หนูหวัดดีเอาอะไรครับ โอ้ยพอแล้วพอแล้ววายุ พอแล้วให้กินไปแล้วไงเมื่อกี้แป๊บนึง คนเก่งจุ๊บกล้องหน่อยครับจุ๊บเออ งอนงอนงอนไปนู่นละ โยกเก่งนะคะ พายวายุของเรานี่โยกเก่งมากๆคุณน้าอยู่ด้านหลังนะคะเมื่อกี้เอากล้วยมาให้คุณน้านะคะ เราก็พักไลฟ์นะคะแม่ๆค่ะเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็เครื่องร้อนนะคะดับไปเราก็เลยพักชาร์จไปก่อนนะคะ ควาหนูก็จะได้ไปตัดหญ้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แค่น้องโดนัทกับพลายวายุแล้วก็พลายเทวฤทธิ์นะคะส่วนคุณพ่อนะคะ ควาหนูกับคุณแม่ไปตัดหญ้าให้สองหนุ่มอยู่นะคะ กลับมาแล้วก็จะมาเปิดไลฟ์ต่อนะคะฝากแม่ๆรอติดตามรอชมกันด้วยนะคะ รอเมตตาผลไม้หวานๆให้สองหนุ่มด้วยนะคะแม่ๆค่ะดูเจ้าหนุ่มน้อยโอ้ยบักนักเลงใหญ่ของเรานะคะ ให้ไปวีหนึ่งตอนพักก่อนไม่พอนะคะเจ้าวายุ เอาหวัดดีสวยๆก่อนครับปิดกล้องแล้วหวัดดีสวยๆหวัดดีครับ หวัดดีแล้วหวัดดี วายุบอกได้กล้วยไปแล้วผมไม่หวัดดีแล้ว เอาหวัดดีปิดกล้องก่อน ทำไหม ไม่ทำแล้วจะมาจับกล้องเองแล้วนะคะจะมาถือกล้องเองเลย นี่นะคะน่ารักมากๆเลยโยก โยกตลอดเลยนะคะแม่แม่โยกตลอดเลยเจ้าหนุ่มน้อยของเรา นี่นะคะ โยกตลอดเลยโยกเก่งนะคะดูซดน้ำลายเล่นแล้วนะคะ บ๊ายบายกล้องก่อนแล้ววายุแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับก่อนบ๊ายบายจับมั่มนะคะดูหน้า หน้าจับมั่ม